ความสำเร็จส่งต่อความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความสำเร็จครั้งสำคัญ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง รวมพลังองค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนของไทยกว่า หนึ่งร้อย องค์กร รวมมุมมองวิทยากรต่างวัยจากผู้ลงมือทำจริงกว่า สี่ร้อย คน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ร้านอาหารและตลาดออร์แกนิก สร้างยอดขายรวม สิบแปดจุดหก ล้านบาท สองร้อยเก้าสิบสี่ เครือข่ายธุรกิจยั่งยืน สร้างยอดขายมากกว่า เก้าจุดสาม ล้านบาท ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาแพลตฟอร์มความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา